สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ นะครับ ไม่มีรถขายแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาตู้มาขายหน่อยนะครับพี่ๆ เผื่อพี่ๆบางท่านต้องการหาไปใช้ หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรให้มันเกิดประโยชน์ก็ดีกว่าผมมาเก็บไว้นะครับ เยอะมากนะครับที่เก็บไว้นะครับหลายเป็นสิบยี่สิบใบนะครับ เดี๋ยวขายเฉพาะใบที่อยู่ข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวลองดูถ้าเข้าได้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปให้นะครับ วันนี้เอาใบที่อยู่ข้างนอกก่อนแล้วกันนะพี่ๆว่า มันมีอะไรบ้างสเปคไหนบ้างจะได้รู้นะครับว่าจะไปใช้อะไรนะครับอ่ะมาก่อนเลยตากล้องเชิญ นะครับนี่ หนึ่งใบน่าจะเป็นห้าเมตรนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ อ่าโอเคนะครับ ใบนี้นะครับวัดในสี่เมตรแปดสิบ นะครับเป็นของ เอ็น พี แน่นอนนะครับใบนี้ สูงเมตรเก้านะครับ กว้างนะครับสักครู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กว้างสองเมตรสิบนะครับ ใบนี้ของ NPR นะครับของ NPR นะครับ ของ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับถ้าจำไม่ผิดคัสซีรุ่นนี้จะแปดสิบห้าเซนนะครับ ตรงมันนะครับแปดสิบห้าเซนเป็นตู้สามบานนะเป็นตู้เหล็กสามบานนะครับ ราคา นะครับ ราคานะครับราคาสักครู่นะครับขออนุญาต สำหรับคันนี้นะครับใส่ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นตู้สามบานตู้สภาพสวยเลย สภาพดีทั้งใบไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ความยาวความกว้างก็วัดให้แล้วนะครับ ใบนี้ เอาเร็วๆเลยนะพี่ๆใบนี้ไป สามหมื่นห้าพัน พอขายทิ้งเลยนะครับไม่อยากเก็บไว้นะครับมันเยอะ นะครับมันเยอะจริงๆ สามหมื่นห้าพัน นะพี่ๆโทรมาได้เลย นะครับขนส่งก็พี่ๆก็ถ้าเกิดอยู่ไกลก็ เรียกรถสไลด์มาหรือว่าถ้าเกิดไม่นั่นผมมีสไลด์เดี๋ยวถามให้ว่าไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ระยะทางนะครับแต่ถ้าเกิดมาที่นี่นะครับ ถ้ามาที่นี่นะอยู่บางบัวทองนะถ้ามาที่บางบัวทองเนี่ย ผมมีเครนอยู่ถ้าเกิดว่าพี่ขับหัวคัสซีมา ผมให้ลูกน้องผมเอาเครนยกขึ้นให้ได้แต่พี่ต้องเอาคนมาใส่ประกอบสาแหรกเอานะ นะครับ อ่ะมาใบนี้ ใบนี้เป็นของหกล้อ สี่ล้อคัสซีเท่ากันนะครับเจ็ดสิบของ เอ็น แอล เอ็น เอ็ม นะครับหรือ Hino คัสซีเจ็ดสิบเป็นตู้อันนี้เป็นตู้สแตนเลสนะครับ เป็นตู้สแตนเลสทั้งใบมีเครื่องทำความเย็นเป็นอย่างเงี้ย เป็นเสียบไฟทำความเย็นนะครับแล้วก็ข้างในเป็นแผง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นแผงหมูอ่ะ นะครับเป็นรถขายหมูนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเปิดได้ไหม ครับเป็นประตูงี้นะ นี่ครับ อุ้ย เป็นประตูงี้ครับสแตนเลสทั้งอันนะครับ ใบนี้ ยาวเท่าไหร่อ่ะแป๊บหนึ่งพี่เป้ ยาวสามเมตรแหละ นะครับ ขายเลยแล้วกันขี้เกียจพูดนะครับ ใบนี้ขายหมื่นห้าพอ หมื่นห้านะสามเมตร ใบนี้เอามาต่อนะครับ ใบนี้ของรถอะไรวะเนี่ย อ๋อของสี่ล้อนะครับสี่ล้อเอ้ยใช่เปล่าวะ ช่วยหน่อย อ่าโอเคนะครับยาวสามเมตรยี่สิบนะครับเป็นของสี่ล้อนะครับ เอ็น แอล อาร์ NMR หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คัสซีเจ็ดสิบใส่ได้นะครับนะครับใบนี้นะครับใส่ NMR NLR นะครับคัสซีเจ็ดสิบนะครับ สี่ล้อก็ได้หกล้อก็ได้นะครับใบนี้ขาย สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ามาต่อตะกล้อง ใบนี้เช่นกัน ใบนี้ตู้แห้ง เอ็น แอล เอ็น เอ็ม คัสซีเจ็ดสิบยาวสามเมตรกว่านะครับ คันนี้ขายไอใบนี้ขาย สองหมื่น พอนะครับ อันนี้ หลังคาโดยสาร หลังคาโดยสารของ เอ็น แอล อาร์ เอ็น พี NMR วัดให้นะครับกว้างเท่าไหร่แต่ใบนี้อันนี้เอาใบต้องไปแปลงหน่อยนะครับมีเบาะ เบาะสวยกิ๊บเลยนะครับถอดมาจากรถวิ่งหมื่นกว่าโล สองเมตรนะครับกว้างสองเมตร อันนี้มีผ้าใบมีเบาะหลังคาสวยๆอันนี้ อันนี้ขายไปให้ อันนี้เอา แปดพัน พอ นะครับ พี่ๆลองดูนะครับเอาไปแปลงใส่กันได้มีบันไดหลังมีประตูหลังมีเบาะนั่งมีขาพักมีผ้าใบครบ นะครับ แปดพัน บาทนะครับลองดู อันนี้ สี่เมตรสามสิบ ใส่ เอ็น เอ็ม มานะครับคัสซีเจ็ดสิบ ใบนี้สวยนะ ใบนี้เพิ่งถอดลงจากรถเลยนะครับเป็นสามบาน นะครับใบนี้เพิ่งถอดลงจากรถเลยครับโอ้โหขอเข้าร่มหน่อยนะครับใบนี้เพิ่งถอดลงจากรถเลยนะครับ ใบนี้ขายสองหมื่นห้าพันนะครับสี่เมตรสามนะ สี่เมตรสามกว้างเมตรเก้าสิบอ่ะพี่คันนี้ นะครับนี่ เมตรเก้าสิบนะครับวัดในนะครับ อ่ะ รอบนอกหมดแล้วเดี๋ยว โอ้โหตากล้องเข้าได้ไหมเนี่ย มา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  ได้อยู่ได้อยู่ นี่นะครับอันนี้ตู้เปียก ตู้เปียก NPR ห้าเมตร เดี๋ยวให้ดูนะตู้เปียกนะ พื้นสแตนเลสนะไปเนี่ย นี่นะครับนี่ อ่าตากล้องเชิญหน่อย นี่นะครับ ของสดของแห้งน้ำแข็งว่าไป นะครับ ใบนี้ขายให้ สี่หมื่น บาทนะครับห้าเมตรนะเอ้ย โทษทีนะครับพี่ๆใบนี้สี่เมตรสามสิบนะ ของ เอ็น พี นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงคัสซีแปดสิบห้าเซนนะ ใบนี้นะ คัสซีแปดสิบห้านะใบนี้นะอ่า ปิดก่อน โอเคนะครับใบนี้สี่เมตรสามสิบนะ เดี๋ยวไปต่อได้ไหมตากล้อง ไปได้ไหม ไปได้ปะน่ะ ไปได้ไหมไปได้ไหมอันนี้ โอ้โห ตากล้องเราน่าจะไปยากว่ะ มันมีอีกใบหนึ่งห้าเมตรอยู่ไหนวะ ครับก็ พี่ๆจริงๆมันมีเยอะนะผมมีอยู่ตรงเนี้ยกระบงกระบะอะไรก็ยี่สิบใบได้นะไอ้พวกกระบะ สองสามใบแล้วก็ตู้พวกสี่ล้ออ่ะตู้ เอ็น แอล อ่ะใครหาก็โทรมาแล้วกันนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้านะเดี๋ยวเบอร์โทรวิ่งไว้ให้ ใครหาอะไรก็เนี่ยมีตู้กระบะอีกใบด้วยตู้กระบะใส่ ดีแม็ก นะครับเนี่ย ใส่พวก ดีแม็ก All New อะไรตู้ตู้เปียกอะครับ สองหมื่น นะครับ เออนี่มั้งตะกล้องเนี่ยข้างๆกันเนี่ยห้าเมตรเนี่ย เนี่ยนะครับห้าเมตรมันวางคู่กันเออนี่ไง ห้าเมตรสามบานเนี่ยครับ อีกใบหนึ่ง ใบนี้ก็ขายเท่าใบนี้เท่าไหร่นะตากล้องสามหมื่นห้าป่ะ อ่าเนี่ยใบละสามหมื่นห้านะครับห้าเมตรตู้แห้ง ลองมาดูเลือกเอานะครับชอบก็เอาไป นะครับ ราคาก็ เนี่ยตามเนี้ยพี่ๆผมไม่ได้ขายเอาอะไร นะครับขายโละๆไปนะครับเพราะว่า ต้องใช้พื้นที่นะครับ ต้องใช้พื้นที่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่จะวางครับก็ลูกค้าไม่เอาก็ถอดไว้ลูกค้าไม่เอาก็ถอดไว้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ พี่ๆคนไหนจะใช้พวกอะไรก็โทรมาถามได้นะมีมีก็เอาไปนะครับเอาไปใช้กัน นะครับขายให้พี่ๆเนี่ยในช่องเนี่ยครับ ใครจะเอาไปใช้หรือไปทำพวกไอ อะไรวะที่เก็บของตู้รถบ้านอะไรพวกเนี้ยทำไอ้พวก ที่บ้านพงบ้านพักอะไรเห็นเคยมีคนนึงนะครับให้ผมสไลด์ไปส่งเขาจะไปทำที่แบบ เหมือนบ้านเล็กๆอะครับน็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่แล้วแต่ไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ใบไหนก็โทรมากิ้งกลางได้นะครับเดี๋ยวภาพเดี๋ยวให้น้องเขาเก็บ insert ให้อีกสักนิดนึงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของอีซูครับห้าเมตรจะมีสองใบ สี่เมตรสามสิบตู้เปียกตู้แห้งมีอย่างละใบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของ เอ็น พี นะแล้วก็มี NMR สี่เมตรสามสิบใบหนึ่ง NLR น่าจะมีสาม สอง สามใบสี่ใบ นะครับกระบะก็น่าจะมีคานเจ็ดสิบอยู่สักสามใบ นะครับแต่สภาพก็ตามเนี่ยครับ เดี๋ยวพี่ๆลองดูกันนะว่าโอเคไหมถ้าโอเคก็โทรมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ